คุณสมบัติของพระคุณเจ้าสารีบุตรอีก 8 อย่าง คือผู้เลิศด้วยปัญญาเป็นอยู่อย่างไร ประการที่ 1 ในสำนักของพระคุณเจ้าสารีบุตร ตื่นเช้ามา ศิษยานุศิษย์สัทธิวิหาริกทั้งหลายนี่หลวงปู่หลวงตานี่ออกเดินบิณฑบาตทำกิจวัตร เมื่อศิษยานุศิษย์ออกบิณฑบาตอันดับแรกพระคุณเจ้าสารีบุตรจะตรวจดูที่วัดว่าวัดสะอาดไหม 1 จะกวาดวัด เผื่อว่าต่างลัทธิต่างศาสนาหรือญาติโยมเขาแวะมาที่วัดในเวลาที่ภิกษุไม่อยู่ เขาก็จะกล่าวได้ว่าอ๋อ เป็นลูกพระพุทธเจ้าอยู่กันแบบนี้เองหรือวัดรกจังศรัทธาที่ไม่มีก็จะไม่มีขึ้นศรัทธาที่มีก็จะตกร่วงไปเห็นไหมแค่ไม่กวาดวัดแค่ไม่ทำสะอาดวัดคนมีปัญญายังมองเห็นว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ได้ใช่ไหม โอ้อย่าว่าแต่ศาสนาอื่นเลยพระด้วยกันไปรกๆเนี่ยก็ไม่มีที่จะนั่งเหมือนกันนะ 1พระคุณเจ้าสารีบุตรจะกวาดวัดให้สะอาด 2เมื่อเก็บกวาดมาแล้วจะนำขยะไปทิ้ง ตามกุฏิจะมีถังขยะนี่หลวงปู่นี่มีคุณธรรมข้อนี้ มาในห้องน้ำปานะห้องพระอาจารย์ จะเอาถังขยะไปเทให้ฉลาดนะเมื่อตรวจดูเก็บขยะทิ้งขยะให้ครูบาอาจารย์นี่คนฉลาดโอ้ยังมีลูกศิษย์พระคุณเจ้าสารีบุตรอยู่นะนี่ตั้ง 2,500 ปีอนุโมทนา 1กวาดวัด 2ทิ้งขยะ คุณธรรมพระสารีบุตรผู้มีปัญญามากอย่ามองข้ามนะโยมก็เช่นเดียวกันไปตรวจดูบ้านตัวเอง 3คอยเติมน้ำในตุ่มคือสมัยก่อนนี่จะใช้ตุ่มน้ำให้สามเณรตักน้ำให้หรือผู้บวชใหม่ตักให้ครูบาอาจารย์ นี่ขนาดลูกศิษย์มาพระคุณเจ้าสารีบุตรเมื่อกวาดวัดเก็บขยะไปทิ้งแล้วยังไปดูน้ำตามตุ่มคอยเติมน้ำให้ ทุกวันนี้สบายมีน้ำประปาเปิดก๊อกเปิดก๊อกยังขี้เกียจเปิดอีกนะบางทีก็ไปช้าแล้วก็หมดไปแห้งขอดอยู่แค่เปิดก๊อกใส่ทำไม่ได้ <laughs> ขยันหน่อยนะ พุทธบริษัทศิษยานุศิษย์ก็เช่นเดียวกันคอยดูน้ำในตุ่มให้เต็ม ประการที่ 4 เมื่อดูน้ำเต็มตุ่มแล้วก็จะคอยจัดเก็บเตียงตั่งคือภิกษุนอนแล้วอิเลเคขะไม่เก็บเตียงตั่งในห้องในอะไรตามกุฏิวางไว้ตามตากแดดตากฝนนี่อันนี้พระพุทธองค์ปรับอาบัตินะ ผิดวินัยนะ ไม่ให้เอาตากแดดตากฝนแม้จะเก้าอี้ตัวไม่กี่บาทแต่ญาติโยมเข้ามาเห็น เขาจะเสื่อมศรัทธา ที่มีอยู่ก็จะตกร่วงไปเอาคืนยากที่ไม่มีก็จะไม่มีแต่ถ้าภิกษุช่วยกันรักษาธรรมวินัยข้อนี้เก็บด้วยดีเช็ดให้สะอาดมีที่มีอะไรเรียบร้อยโยมเข้ามาเห็นก็จะเกิดศรัทธาโอ้น่าถวายอีกนะเห็นไหมพระอาจารย์ย้ำนักย้ำหนาแต่ละงานเราก็ขยันกันทุกคนเก็บเข้าที่ผู้ที่ถวายแล้วมาเจอก็เกิดศรัทธาขึ้นอีกเก็บให้ด้วยดีน่าจะไปถวายอีกนะแต่เราไม่หวังหรอกแต่มันจะเกิดคอยเก็บตังเก็บเตียงประการที่4ประการที่5 ก็จะตรวจดูตามกุฏิมีภิกษุบางรูปป่วยไข้ไม่สามารถทำกิจวัตรไปบิณฑบาตได้พระคุณเจ้าสารีบุตรก็จะไปไต่ถามประการที่5ตรวจดูภิกษุไข้ตามกุฏิประการที่6ไปหาภิกษุใหม่ ที่บวชใหม่ยังไม่เข้าใจธรรมวินัยยังไม่กล้าเข้าหาครูบาอาจารย์มีความเก้อเขินพระคุณเจ้าสารีบุตรผู้เลิศด้วยปัญญาก็จะเข้าไปหาไปไต่ถามให้โอวาท ให้ความ อาถรรพ์ชาญใจให้แก้วกล้าให้ร่าเริงในธรรมวินัยเทศนาสั่งสอนให้ภิกษุผู้บวชใหม่ได้เกิดความอาถรรพ์ในการประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้น ประการที่7พอทราบว่ามีภิกษุป่วยไข้ก็จะไปบิณฑบาตที่บ้านอุปถากแล้วอุปถากเขาจะปรนนาเอาไว้พระคุณเจ้าสารีบุตรก็จะดูยาดูอะไรที่มารักษาภิกษุไข้นั้นคือรับบิณฑบาตมาให้หรือฝากมาให้แม้แต่กับข้าวที่แสลงหรือไม่แสลงก็จะจัดหามาให้เอาใจใส่ดูแลกันเหมือนหลวงปู่ที่อยู่ที่ไหนไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวครูบาอาจารย์ญาติโยมเขาจะดูแลเองอยู่ในศีลกินในธรรมไม่ต้องห่วงดูแลกันตามธรรมตามวินัยอย่างพระคุณเจ้าสารีบุตรพากระทำมาประการที่8ประการสุดท้ายในเวลาเดินธรรมยาตราเดินธุดงค์กับพระพุทธองค์จาริกไปนี่พระคุณเจ้าสารีบุตร จะเดินตามท้ายหมู่คณะ คอยดูว่าภิกษุรูปไหนเจ็บขาเจ็บเท้าหาน้ำมันนวดให้พกไว้เตรียมไว้หรือไม่ไหวจริงๆก็ช่วยถือบาตรถือบริขารเห็นไหมเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่แต่ไม่ถือพระองค์ไม่ถือตน คอยดูแลหมู่คณะเทศนาสั่งสอนให้กำลังใจทำอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตจนวันสุดท้ายที่จะปรินิพพานไม่เคยบกพร่องสักวัน นี่คือความเป็นอยู่ของผู้เลิศด้วยปัญญา เราอาจจะไม่คาดคิดไม่ถูกคิด วันนี้ได้มาทราบแล้วย้อนไปดูตัวเองนำคุณธรรมเหล่านี้ไปดำเนินชีวิตหนึ่งเป็นอยู่ด้วยปัญญาสองกตัญญูรู้คุณเป็นอยู่ด้วยธรรมสามมีความขยันอดทนอดทนขยันขันแข็งมุ่งมั่นตั้งมั่นสี่ อุทิศตนก็อย่างที่กล่าวมาถ้าหากเป็นพระคุณเจ้าก็ดูแลวัดดูแลบ้านสิ่งต่างๆพระอาจารย์เนี่ยถ้ารู้ว่าก๊อกน้ำหนึ่งอันมันรั่วก็ไม่สบายใจนะจะไม่นิ่งเฉยนะต้องหาหนทางแหละ จะคอยแก้ไขเติมเต็มให้ได้จะไม่เฉยจะไม่ทิ้งขว้าง ทุกสิ่งทุกอย่างฝึกญาติฝึกโยมวัดป่าโนนคำสมบัติทุกท่านก็ได้อุปนิสัยไปแบบไม่รู้ตัวใช่ไหมมาที่นี่แล้วมีหน้าที่แล้วสะอาดกลับไปบ้านเกิดความเคยชินก็ไปจัดบ้านตัวเองนั่นแหละสิ่งเหล่านี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ได้พาเจ้าทั้งหลายทำตามพระคุณเจ้าสารีบุตรนะถึงศิษยานุศิษย์ก็เช่นเดียวกันดังนั้นการที่เรามีความขยันขันแข็งดูแลวัดดูแลกิจวัตรเป็นความเพียรในเบื้องต้นเมื่อเพียรตรงนี้ดีแล้วในกิจวัตรต่างๆคุณธรรมต่างๆที่ยิ่งขึ้นกว่านี้เราก็จะทำได้โดยไม่ย่อท้อดังนั้นในเช้าวันนี้สนทนาพอเหมาะพอควรจึงขออนุโมทนาในวันนี้ขึ้น15ค่ำวันเพ็ญเดือน12เป็นวันคล้ายวันปรินิพพานของพระคุณเจ้าสารีบุตรสุดประเสริฐผู้เลิศด้วยปัญญา ถัดไปอีก 15 วันคือวันเดือนดับ เป็นวันคล้ายวันปรินิพพานของพระคุณเจ้าโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มาก อัครสาวกเบื้องซ้าย ถัดไปอีก 15 วัน พระจันทร์เต็มดวง เป็นวันประสูติของพระคุณเจ้าราหุล พุทธบริษัททั้งหลายจงทรงจำไว้ด้วย ได้ตระหนักได้ระลึกถึงในฐานะที่เราเป็นลูกของพระศาสดา จงศึกษาพุทธศาสนาแล้วลงไปในรายละเอียด ท่านทั้งหลายจะมีรายละเอียดในจิตในใจ ในการดำเนินชีวิต ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความมุ่งมั่น ความตั้งมั่น เป็นผู้เจริญด้วยปัญญา มีความสุขในทุกๆวัน ขยันขันแข็ง ปรารถนาสิ่งใด เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอความมุ่งมั่นนั้น ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ด้วยความขยัน ความหมั่นเพียร ความตั้งมั่นของท่าน ทุกประการทั้งทางโลกทางธรรมเทอญ